同学们好，今天来跟王老师学习中文。สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราชื่อเชอรี่ ในรายวิชาภาษาจีนกันอีกเช่นเดิมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในบทที่ 10第十课今天几月几号星期几วันนี้วันอะไรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ และเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของคำศัพท์เช่นเดิมค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราก็ไปทบทวนคำศัพท์ที่เรียนมาทั้งหมดก่อนนะคะ昨天เมื่อวาน今天วันนี้明天พรุ่งนี้星期สัปดาห์星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天วันอาทิตย์ ต่อมานะคะก็ไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะนักเรียนก็打开书翻到第78页เปิดหนังสือไปหน้าที่ 78 ค่ะ บรรทัดแรกนะคะ นักเรียนก็จะเจอกับ一月一月นะคะ เราเคยเรียนกันแล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ一月ก็คือเดือนมกราคมค่ะ เราก็เขียนความหมายไปเลย มกราคม ถัดมานะคะ三月三月三月一月มกรา二月กุมภา三月มีนา三月มีนาคม ถัดมานะคะ五月三月มีนาคมแล้ว四月เมษา五月พฤษภาคม五月พฤษภาคม ต่อมานะคะก็จะเป็น七月六月มิถุนา七月กรกฎาคม七月กรกฎาคม七月แล้วก็八月ค่ะ八月คือสิงหาคม八月สิงหาคม ถัดมานะคะ八月สิงหาคม九月กันยายน十月ตุลาคมค่ะ十月ตุลาคม11月พฤศจิกายน12月เดือนสุดท้ายค่ะธันวาคม นักเรียนสังเกตดูนะคะคำที่เราซื้อบอกมาทั้งหมดจะลงท้ายด้วยอะไรคะ จะลงท้ายด้วยคมหมดเลย แสดงว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมีทั้งหมดกี่วันคะ นักเรียนคิดว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมีทั้งหมดกี่วัน คำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ有31天有31天31เท่ากับเท่าไหร่คะ有นะคะเราเคยเรียนกันแล้วนะคะแปลว่ามี31ก็คือ31เทียนแปลว่าวันค่ะเป็นลักษณะนามเป็นลักษณะนามของวันนะคะ31เทียนก็คือ31วันค่ะ ถัดมานะคะในบรรทัดถัดมา ก็จะเจอกับ四月四月คือเดือนอะไรคะ一月มกรา二月กุมภา三月มีนา四月เมษายนค่ะ เขียนความหมายไปเลย四月เมษายนถัดมานะคะ六月五月พฤษภา六月มิถุนายนค่ะ แล้วก็九月九月คือกันยายนนั่นเองค่ะ กันยายน九月กันยายนสุดท้ายก็เป็น十一月十一月พฤศจิกายนค่ะ พฤศจิกายน十一月พฤศจิกายนนะคะ นักเรียนสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง4เดือนนี้จะลงท้ายด้วยคำว่ายนค่ะ ยน แล้วนักเรียนคิดว่า เดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมีทั้งหมดกี่วันคะ นี่ตรงนี้นะคะเขาก็บอกแล้ว有30天30เท่ากับเท่าไหร่คะ有แปลว่ามี30 30เทียนคือคำลักษณะนามของวันค่ะเทียนก็แปลว่าวันค่ะเดือนที่ลงท้ายด้วยยนนะคะก็มี30วันค่ะในบรรทัดถัดมานะคะก็จะมีความพิเศษนิดนึงเพราะว่ามีแค่เดือนเดียวเท่านั้นคือเดือนอะไรคะ二月二月เดือนกุมภาพันธ์ค่ะกุมภาพันธ์เห็นไหมคะว่า มีคำว่าพันแค่เดือนเดียวเดือนอื่นไม่ได้มีคำลงท้ายว่าพันเลยนะคะแล้วก็เดือนนี้ก็มีความพิเศษอยู่ตรงที่ทุกๆปีนะคะจะมี365หรือ366วันค่ะซึ่งเราก็จะต้องมาดูที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะถ้าเกิดว่า เดือนกุมภาพันธ์ในปีนั้นมี29天29天เท่ากับเท่าไหร่คะ29 有แปลว่ามี29 29 เทียนเป็นลักษณะนามของวันนะคะ แปลว่าวัน กุมภาพันธ์มี 29 วันถ้าในปีนั้นมี29天มี 29 วัน ในปีนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 366 วันค่ะ แต่ถ้าในปีนั้นนะคะ เดือนกุมภาเนี่ยมี28天นอกจากจะมี29天แล้วยังมี28天อีก28天นะคะ แปลว่า 28 ใช่ไหมคะ แล้วปีนั้นก็จะมี 365 วันนั่นเอง ต่อมานะคะ เราก็จะมาฝึกแปลกันค่ะ二月แปลว่า กุมภาพันธ์ ถัดมาคือ十七号十七号เป็นวันที่เท่าไหร่คะ 17 แล้วก็是星期三是星期三คือวัน 星期三คือวันอะไรคะ星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ เป็นวันพุธ ในภาษาไทยถ้าเขียนแบบนี้ผิดไหมคะ ผิดค่ะลูกขา ภาษาไทยไม่ได้เขียนแบบนี้ค่ะ ภาษาไทยต้องเอาวันที่ขึ้นก่อนค่ะ ดังนั้นค่ะจะได้เป็นวันที่ 17 กุมภาพันธ์ คือวันพุธค่ะ ถัดมานะคะ五月五月21号是星期六。5月21号是星期六มาแปลกันเหมือนเดิมนะคะ五月คือเดือนพฤษภาคม21号วันที่เท่าไหร่คะ21คือวัน星期六คือวันเสาร์นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะก็จะได้เป็นวันที่ 21 ค่ะ เดือนพฤษภาคม คือวันเสาร์ในข้อถัดมานะคะ12月30号是星期五。12月คือเดือนอะไรคะ12月คือธันวาคมค่ะ30号วันที่30 30ค่ะ คือ是แปลว่าเป็นคือใช่ถูกต้องไหมคะ星期五คือวัน ศุกร์ ประโยคนี้ได้เป็น วันที่ 30 ธันวาคม คือ วันศุกร์ และการบ้านในครั้งนี้นะคะ ก็มีแปลบทสนทนาหน้าที่ 78 เท่านั้นค่ะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือเชอรี่ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ ใจเจี้ยน สวัสดีค่ะ